ท้องฟ้าที่สีมนเทา มีเศษฝุ่นผงจากการเผา เกิดฝุ่นเล็กๆที่คอยทำร้าย ขอละช่วยกันหยุดนะ ช่วยลดละอองให้ท้องฟ้า ช่วยกันนะเธอให้เธอรีบมา พี เอ็ม สองจุดห้าอันตราย มันคือฝุ่นร้ายคอยทำลาย และมันทำให้ฉันและเธอถูกบังหัวใจแม้มองไม่เห็นด้วยตา
สสส เชิญชวนร่วมประกวดคลิปวิดีโอ วิธีรอดจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
และร่วมสนุกไปกับนิทรรศการออนไลน์ New Gen Hero ฮีโร่พันธุ์ใหม่หัวใจพิชิตฝุ่น
กิจกรรมการประกวดคลิปวิดีโอหัวข้อ วิธีรอดจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ความยาว หนึ่งถึงสาม นาที ชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แบ่งออกเป็น สาม ระดับ ระดับประถมอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ระดับมัธยมต้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม อายุไม่เกิน สิบห้า ปี ระดับมัธยมปลาย ม สี่ ถึง ม หก ปวช อายุไม่เกิน สิบแปด ปี
กติกาและเงื่อนไขในการส่งเข้าประกวด และรายละเอียดอื่นๆ สามารถดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นิวเจนฮีโร่ ดอท คอม หรือ Facebook New Gen Hero ฮีโร่พันธุ์ใหม่หัวใจพิชิตฝุ่น และสามารถร่วมโหวตคลิปที่เข้ารอบได้ในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ได้ที่ Facebook New Gen Hero ฮีโร่พันธุ์ใหม่หัวใจพิชิตฝุ่น หรือ YouTube New Gen Hero ค่ะ
มาประกวดกันเยอะๆนะคะ
มาประกวดกันเยอะๆนะคะ